ต้องเติมเองเหรอ
เติมไม่เป็นเลยทีนี้
สีแดงเนี่ยเนาะ ต้องเติมน้ำมันเอง เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องเติมน้ำมันเองนะครับ แล้วเราก็ไม่เคยเติม ขอดูก่อน ต้องดับเครื่องไหม
ดับเครื่องก่อนก็ได้บี้
เงินสดเหรอ
อืม
เราต้องเติมเลกูล่านะครับ สีแดง งงอ่ะ ต้องเปลี่ยนภาษาเลยไหมอ่ะ มีไหมอ่ะ
พี่ก็กดเองอ่ะ
English Can you help me? Yeah, because I don't
Cash credit
cash, yes.
cash cash
What?
cash.
Uh-huh. And what is this? Uh-huh.
Regular
Regular, yes.
で cash。
Oh, cash.
うんうんうん。
This a little, right?
オッケー、うんうん、そうそう。
อ๋อ
Little
อ่า
money、オッケー、オッケー。これ、じゃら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 。
อ๋อ change
うん、change change change。
โอเค thank you thank you
ก็คือกดได้เลยเหรอ
อ่ะกดเลย กดยังไง กดเลย อ๋อ 3,000
เรียบร้อย เราน่าจ่ายไปเท่าไหร่
3,000ไง
อ๋อ จ่ายไป 3,000 ก็คือได้ 18 ลิตร เราจ่ายไปทั้งหมด 3,000 เยน ได้มาทั้งหมด 18.41 ลิตรนะครับ ลิตรละ 163 เยน เนาะที่มันโชว์เลกูล่านะครับ สีแดง ถ้ามีเงินทอนจะได้เงินทอนตรงนี้นะครับก็จะทอนที่ตรงตู้นี้ เมื่อกี้ครึ่งถังนี่เติม 3,000 เยนเต็มถังแล้ว เติมไว้ก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องเติมอีกทีที่ ซัปโปโรก่อนส่งรถนะครับ เพราะเมื่อกี้เราเหลือครึ่งถัง ไม่ได้ยาก งงนิดหน่อย ก็แค่เจอคนญี่ปุ่นแล้วก็ช่วยกดให้หน่อยฮะ มันจะมีตอนที่ ต้องใส่ member อ่ะเขาก็เลยใส่ member ของเขาเห็นเขากดรหัสของเขาเอง ก็เลยยกประโยชน์ให้กับเขาไป เพราะเขามาช่วยเรา โอเคป่ะ เพราะเราไม่มีรหัส member ของปั๊มนี้อะไรอย่างนี้ น่าจะประมาณนั้นนะ โอเค ลุยต่อซัปโปโรครับ โอ้โห
สวยเลิศจ้ะแม่
แล้วดูในภาพนี้มันฟ้าเกินไปปะ
สีฟ้า
คนญี่ปุ่นมีน้ำใจมากดูสิเราก็ต้องมีน้ำใจให้คนข้าม โอเค
แล้วหลังจากนั้นก็ มันจอดตรงไหนเนี่ย ต้องมีวิธีเนาะ
amenity คือ
อยู่ข้างล่างหมดเลย
ดีไหม
เอามาคัตเติ้ลบัต
โรงแรมที่เราพักชื่อว่า Sapporo Stream Hotel นะครับ location ตั้งอยู่ที่ด้านบนของห้างโคโคโนะข้างล่างเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ก็คือสามารถที่จะเดินช้อปปิ้งได้ ในส่วนของโรงแรมนะครับ จะตั้งอยู่ที่ชั้น 7 ในส่วนของเช็คอินเริ่มตั้งแต่ชั้น 7 เป็นต้นไปนะครับ ก็คืออาจจะงงนิดนึงว่าส่วนของเช็คอินอยู่ตรงไหน ไม่ต้องตกใจนะครับ พอเดินเข้ามาในห้างจะเจอลิฟต์ให้ขึ้นมาที่ชั้น 7 แต่ถ้าไปเจอลิฟต์ลิฟต์หนึ่งที่มันขึ้นมาชั้น 7 ไม่ได้ เราจะต้องหาลิฟต์ที่เป็นโซนที่มัน transit ขึ้นมาในส่วนของชั้น 7 ได้นะครับ มันจะมีลิฟต์ที่คนใช้ทั่วไปที่ใช้สำหรับห้างนะครับ อันนั้นน่ะจะไม่มีในส่วนของที่เป็นเช็คอินโรงแรมนะครับ จะขึ้นมาไม่ถึง ให้เราเดินเข้ามาด้านในสุดของห้างนะครับ แล้วก็มองไปทางขวามือ มันจะมีอีกโซนลิฟต์หนึ่งที่ใช้สำหรับขึ้นพวกห้องอาหาร rooftop ต่างๆ แล้วก็รวมถึงโรงแรม Sapporo Stream Hotel ด้วยนะครับ จะบอกว่าโรงแรมเนี่ยไม่รู้ว่าที่ไหนจะใหม่ขนาดนี้แล้วนะครับ ที่เนี่ยใหม่แบบสุดๆเลยนะครับ เป็นโรงแรมที่เปิดในปี 2024 หมาดๆเลยนะครับ เราได้พักอยู่ที่ชั้น 12 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาส่วนแรกนะครับ จะเห็นเลยว่ามีที่เหมือนเป็นเอาไว้แขวนผ้านะครับ เป็นซอกประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ห้อยไอตัวฉีดผ้านะครับ นี่ครับ มีทุกโรงแรมจริงๆในญี่ปุ่นนะครับ มันจะช่วยลดกลิ่นอับ ช่วยฆ่าเชื้อโรคในระหว่างวันที่เราได้ใส่ลงไปนะครับเนี่ยผมก็ฉีดแบบเต็มที่เลย ยิ่งเป็นเสื้อที่เป็นแบบพวกผ้าถักไหมพรมอะไรเงี้ยยิ่งดีมากๆนะฮะ แล้วตอนเช้ากลิ่นมันก็จะไม่อับนะครับ Safety Box ไว้ตรงนี้นะครับ ซ่อนไว้แบบแนวนอนนะครับ แล้วก็โอเคเป็นช่องใส่ของเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่นะครับ เอาไว้แต่งตัว ช่องตรงนี้ครับวางกระเป๋าได้นะครับ มีอะไรเสียเป็นลิ้นชักโอเค เก็บพวกชุดชงกาแฟ หม้อกาต้มน้ำนะครับ มินิบาร์อยู่ตรงนี้นี่เองครับ เสร็จแล้วมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะ เจอกับตัววางทีวี แต่ว่าชั้นวางทีวีก็จะเป็นแบบ built-in เลยนะครับ ไม่ได้เป็น โต๊ะวางนะครับ เป็นทีวีสมัยใหม่นะฮะ ด้วยความที่ยังใหม่มากๆนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธของ Marshall มาให้ด้วย ว้าว แล้วก็นี่ครับที่ขาดไม่ได้ครับ เครื่องกรองอากาศที่เราได้เป็นเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะ โอ้สัมผัสดีมากดีมากๆดีมากๆครับดีมากๆอ่ะใครนอนอยู่ สวัสดีผมชื่อบราวน์ผมมาจากนาราประเทศญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็น ชุด มานั่งเล็กๆนะครับเอาไว้ นั่ง โอเคซอกประมาณนี้นะครับผมคิดว่าถือว่าใช้ได้เลยก็คือ ยังวางตู้หัวเตียงได้อีกนะส่วนหนึ่ง แล้วก็มีแผง control อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลย ปลั๊กเสียบให้แล้วก็พอร์ต USB ให้นะครับตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีชุดโต๊ะเล็กๆเบาๆไว้ทานหน้าไว้ทานเอาอาหารวางของได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ทานอยู่แล้วครับเป็นวิวที่มีติดตึกนิดนึงนะครับขนาดเราอยู่ชั้นที่12แล้วยังไม่พ้นตึกด้านหน้านะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็แทบจะไม่ได้ดูวิวแล้วแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยถ้าใครอยากดูวิวก็ขึ้นไปที่ rooftop ชั้น18นะ ก็จะมองเห็นซัปโปโรประมาณหนึ่งนะครับวิวแบบพาโนรามานะครับโอเคเอาเป็นว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากห้องก็ไซส์ประมาณหนึ่งนะครับ ผมว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่ กลางๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญทุกคนอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับจาก trip.com เหมือนเดิมนะครับได้มาในราคาตกคืนละ 2,189 บาทนะครับไม่รวมอาหารเช้านะครับ แล้วก็ไม่มีที่จอดรถส่วนตัวสำหรับใครที่ไม่มีรถเช่ามาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับหรือถ้ามีเขาก็จะมี ที่จอดที่เขาโคไว้ตึกจอดรถนะครับใน ตรงของส่วนห้างแล้วก็มีในส่วนของอาคารข้างนอกอีกหนึ่งอาคารนะครับ ก็คือเหมาจ่าย1คืนคืนละ 1,500 เยนสำหรับอาคารข้างนอกและอาคารที่เป็นของห้างเนี้ยซึ่งเต็มเร็วมากๆจะต้องมีการ reservation มาก่อนนะครับอันนั้นคือละ 2,000 เยนนะครับก็ไม่แพงนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับห้องน้ำค่อนข้างใหม่นะครับ อ๋อมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ มี สบู่แชมพูอะไรครบถ้วนนะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับโรงแรม Sapporo Stream Hotel จะเห็นว่า location ตึกของเขาเนี่ยอยู่ หัวมุม ที่เป็นแยกสี่แยกที่เป็นสัญลักษณ์ของซัปโปโรเลยนะครับซูซูกิโนะนั่นเองนะครับ เขา มีน้ำเปล่ามาให้ด้วย packaging ดูดีมากเลยดูดิ สองกระป๋องนะครับโรงแรมที่ผ่านมาบางโรงแรมก็ไม่มีน้ำเปล่าให้กับเรานะก็ประมาณนี้จบการรีวิวสำหรับโรงแรมนี้นะครับผม Sapporo Stream Hotel ที่ซูซูกิโนะนะครับผม ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปคืนรถกันนะครับ ตอนนี้เลทแล้ว น่าจะต้องเสียค่าปรับ กำหนดการคือ 6 โมงตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้ว เลทไป
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ไปดูกันว่าโดนปรับเท่าไหร่นะครับ เราเอาของมาแวะ drop ที่โรงแรมก่อน เพราะว่า ไหน ๆ ก็ late แล้ว เราไม่อยากแบก luggage ใหญ่ ๆ แบกกระเป๋าใหญ่ ๆ มาจากที่คืนรถ ก็เลยเป็นวิธีที่ดีสุดก็ต้องยอมโดนปรับโดนจ่ายนะครับ
ไปเลย
ไปกันครับ ตอนนี้เราใจกลาง ย่านช้อปปิ้งของซัปโปโรเลยนะครับ นั่นก็คือซูซูกิโนะนั่นเอง เติมน้ำมันรอบสองอีกแล้ว เติมเองอีกแล้ว แล้วมันต้องใส่รหัสอะไรเปล่า ระวังรถมีใครช่วยไหมโอ้อันนี้มีภาษาอังกฤษโอเคหน่อย เล็กว่า174 เยนต่อ1ลิตร อ่ะ full tank cash insert ตอนนี้มี
ไม่ได้เขาไม่รับแบงค์หมื่น
ถ้างั้นต้องเป็น
การ์ดพี่กลับไป
การ์ดเงินมีแต่แบงค์หมื่นแบงค์หมื่นไม่รับ ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตแล้วล่ะใช้บัตร YouTrip จ่ายนะ โอเค sorry you cannot use this the card YouTrip ไม่ได้ครับ เอาเป็นบัตรเครดิต บัตรเครดิตอื่นก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวไปหาแลกเงินแล้วหาก่อนว่าวิธีไหนได้บ้างนะ โอเค Right? <laughs> โอเค เล็กไร full โอเคอ๋อมันกระตุก เต็มแล้ว ทั้งหมด 3,052 เยน เติมไป 17.64 ลิตรครับ นี่คือการเติมรอบ 2 แล้วใบเสร็จโอเค ต้องเอาใบเสร็จไปคือต้องยืนยันเขาด้วยนะ เวลาไปคืนรถอะต้องเอาใบเสร็จ นี่เราได้ใบเสร็จ2ใบมา เราก็เอาไปยืนยันเขานิดนึงว่าเราเติมมาจริงนะครับ
เนี้ย
3,000 กับ 3,052 ก็เป็น 6,052 ในทริปนี้เสียทั้งหมดเฉพาะค่าน้ำมันนะครับ 6,052 เยน นี่ 011218 011 yeah
Yes, 208
208
114.
114.
Yes.
Okay, I will try to search right now, but my car is show no matching. We need to put like a country code, right? Oh, okay. I got it. I got it. Okay.
The location, which is at Sapporo Station and Higashiguchi.
Sapporo Station.
That is the name of the.
Uh-huh.
If ever you forgot, you can reach out. I mean, if you put the phone number on Google, they will find the location. Okay?
Okay.
Everything okay for you?
Okay. Thank you so much.
Oh,
Nothing. Okay.
thank you so much. Have a good evening.
Okay, I'll see you tomorrow.
Thank you.
Thank you. You too. Bye.
Bye bye.
เรียบร้อยครับ วันนี้ออฟฟิศปิด2 ทุ่มตรง ในขณะที่อีก10 15 นาทีเรายังอยู่ปั๊มเพื่อเติมน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็พลาดเราก็โดนชาร์จไป 1 วันเต็มๆนะครับ พรุ่งนี้ต้องคืนตอนก่อน8โมงโดนชาร์จ 10,000 เยนครับ โอเค ตามนั้นทำอะไรไม่ได้ครับ ในเมื่อเป็นความผิดของเราก็ต้องยอมรับ เราก็แก้ปัญหาแล้วเราก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เรายังไม่สามารถคืนรถได้ภายในคืนนี้ เราก็จะต้องมาหาที่จอดเอง ซึ่งโรงแรมให้ไปหาที่จอดที่เหมือนเขาดีลไว้ของโรงแรมเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีอยู่สองที่ที่แรกก็คือตัวตึกเขาเอง แต่ว่าเต็มคืนหนึ่ง2,000 เยนแบบเหมา 24 ชั่วโมง แล้วเขาก็บอกว่าโอเคมีอีกที่หนึ่ง1,500 เยนต่อคืน แต่เดินออกมาไกลหน่อยหนึ่งตอนนี้เราก็เจอแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะจ่ายแค่ 1,500 เยนจริงหรือเปล่านะ ก็แอบงงเหมือนกันว่ามันดิวยังไง มันไม่มีเจ้าหน้าที่เพราะเป็นเครื่องอัตโนมัติด้วย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการสแตมป์ที่โรงแรมนะครับ เพื่อให้ได้รับส่วนลด ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียราคาลูกค้าปกติ ก็คือชั่วโมงละเท่าไหร่นะ300-400 เยนอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยถามเขาว่าเออไปเจอเจ้าหน้าที่แล้วก็ถามเขาบอกให้ไปสแตมป์เอาบัตรจอดรถที่ได้มานะ ไปสแตมป์ที่โรงแรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะบันทึกส่วนลดให้เป็น 1,500 เยนทั้งคืนอะไรเงี้ย เสร็จแล้วพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้า <laughs> อีกแล้ว เพื่อมาเอารถออกแล้วกลับไปเอารถไปคืนที่ออฟฟิศให้ทัน8โมงเช้าไม่งั้นจะโดนปรับอีก อันนี้โดนไปแล้วหนึ่งที10,000 เยนโอ้ <laughs> คุณหน่อยแบบหน่อยมากนะเราก็บอกว่าเออเราก็ทำใจอยู่แล้วว่าเราจะต้องโดนค่าปรับตั้งแต่ฮาโกดาเตะอยู่แล้วแหละว่าเราต้องไปคืนรถเนี่ยไม่ทัน6โมงอย่างแน่นอน เพราะว่าระยะทางจากฮาโกดาเตะขับมาเนี่ย ผมมาเหนื่อยมากมันก็4ชั่วโมงเนาะ4ชั่วโมง มันคือ4ชั่วโมงที่เรา search จาก map ก็จริงแต่ขับจริงอ่ะมันก็ต้องเหนื่อยแวะพักตามจุดจอดรถหรือเปล่าใช่ไหมมันก็บวกไปอีกพักทีนึงไม่ต่ำกว่า ครึ่งชั่วโมง20นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยใช่ไหมเพราะผมอะทำใบขับขี่ขับรถมาเพียงแค่คนเดียวก็เลยไม่สามารถผลัดกันขับได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องพักประมาณ2รอบ3รอบใหญ่ๆเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาดื่มกาแฟอะไรประมาณนี้เนาะ ในที่สุดเราก็มาถึงที่ซัปโปโรจริงๆแล้วเรามาถึงประมาณ1 ทุ่มเนาะ
ทุ่มครึ่งแล้ว
1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งแล้วเราก็ รีบมาเอากระเป๋ามาฝากเช็คอินเสร็จทำอะไรคือมันหลายอย่างแล้วก็กว่าจะ search map ใหม่ ไปหาที่เติมน้ำมันอีก ก่อนไปเติมน้ำมันเพื่อที่จะ ไปคืนรถเขาก็ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันค่อนข้างมี process นิดนึงยังไงก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าก็ลองคำนวณและวางแผนการเช่ารถให้ดีนะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แบบ เกิดขึ้นแบบบานปลายอย่างที่ผมเป็น นะครับผมยังไงก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ มีอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เพราะว่าการเช่ารถของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ประสบการณ์ครั้งแรกนี้เป็นครั้งที่2และครั้งแรกก็ที่โตเกียวนะฮะอันนี้ครั้งที่2มาที่ hokkaido ก็ เราก็คิดว่ายังไงก็โดนปรับอยู่แล้วเพราะว่า ไม่อยากรีบขับรถเราห่วงเรื่องของอันตรายด้วยเนาะ เราต้องรอไหมให้เขาเรียกว่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าร้านราเมงที่ในซัปโปโรนี่คือจะแบบเล็กๆนั่งล้อมรอบกับ พาคุณหน่อยมาย้อมใจหน่อยก็กินราเมงกันครับ
โอ้ยลมหนาว
ร้านแคบมาก ดู เขานั่งกันนะ
近いなと思ったよ。
กินกัน
もう見てすぐ分かったもんね。
ของเทร
あ、そうなん。いや、だけど多分ね、あまりにも若すぎたらあれだけど、あれぐらいの年頃はちょうどいいもんね。
อร่อย มิโซะซุปอร่อยมาก
俺と何でも3、多分そうだと思う。
หอม
何
เป็นไงบ้างราเมง
อร่อยมาก
หมดเกลี้ยง อันนี้ผมยอมรับไปว่าตั้งแต่กินราเมนมา ไปกินปีที่แล้วก็ไปกินที่ต่อราเมนตรงที่เขาดังๆในซัปโปโรมาใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่ากินผิดร้านหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะแต่ร้านเนี้ยว้าวจริงฮะ ติดอยู่ติดกับโรงแรมเราเลยนะครับเดินเข้ามาเนี่ยครับร้านนี้ โรงแรมเราอยู่นี่ฮะ เนี่ยเดินข้ามถนนซอยกั้นนิดเดียวเองครับด้านหลังนะฮะของโรงแรมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจจะถ่ายมาให้ดูแต่ถ้าไม่มีก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้
โอเค
พอลุ้นอีกทีว่าต้องตื่นเช้าไปคืนรถให้ทันเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนปรับอีกนะฮะเดี๋ยวจะเที่ยวแล้วแบบว่าไม่สนุกนะยังเหลือเวลาเที่ยวในซัปโปโรอีกตั้ง3 คืนนะ เดี๋ยวคุณหน่อยจะนอยเกินไปไม่ได้นะโอเคปะ ลุยกินให้เต็มที่คืนนี้ รีบไปคืนรถกันเดี๋ยวโดนปรับอีกเร็ว
の方は駐車券を入れてください。料金は1500円です。
จ่าย1,500
お支払いはサービス券、硬貨またはしません。
1ชั่วโมง300ใช่ไหมในช่วง daytime 100 เยนในช่วง night time แล้วก็อันนี้
รายเดือน
รายเดือน 30,000 เยน แล้วก็มีในส่วนที่ ดีลกับโรงแรมไว้นะครับก็จะเห็นว่า Sapporo Steam Hotel ได้รับส่วนลดต่อคืน 1,500 เยนนะครับ ไปเอารถถึงแล้ว โอเคนะทุกอย่างจบได้ดีสำหรับวันนี้ เริ่มต้นวันใหม่กับการเที่ยว Sleep โอเค แล้วเจอกันใหม่นิสสัน Current นะครับ ก็ โดยรวมแล้วผมก็ประทับใจนะครับในเรื่องของตัวรถเองนะครับที่ได้มาเนี่ยมันเป็นนิสสันโน้ตรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะโฉมปัจจุบันเลยก็หลายๆคนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่เหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัด
1,300 1,400
6,000 นะ
อืม
6,000 เยน
1,300 1,400
ประมาณ 1,300 1,400 บาทเองเหรอทั้งทริปอะนะ บ้าทั้งหมด 6,000 เยนนะ
ใช่
รอ โอ้ my god ตีไป 6,000 เยนพอเราเติม2ครั้งคูณ 0.24 เลยนะ 1,440 บาทสำหรับทริปนี้ กับการขับรถระยะทางไกลมากไป นู่น จาก รับรถจากนิวชิโตเซะไปโนโบริเวสึเลคโทยะฮาโกดาเตะแล้วจากฮาโกดาเตะกลับมาที่ซัปโปโรค่าน้ำมันไปแค่ 1,440 บาทเป็นเงินไทยนะเฉพาะค่ารถเช่า 4 วันในครั้งนี้นะครับ 35,700 เยนกับนิสสันโนตแล้วก็ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 8,568 บาทตกวันละ 2,142 บาทรวม VAT แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าปกติทางด่วนเนี่ยถ้าเกิดว่ารวมเบ็ดเสร็จนะเราจะต้องเสียหลายหมื่นเยนมากๆในการเดินทางในครั้งนี้ในการเช่ารถขับในครั้งนี้ตีไปกลมๆ 20,000 อ่ะหมื่นเยนหมื่นเยนก็ 2,000 กว่าบาท
2,400 ใช่
2,000 กว่าบาท 20,000 เยนก็บวกขึ้นไปอีกอ่ะก็4 เกือบ 5,000 บาทอ่ะเกือบ 5,000 บาทถ้าเกิดว่าใช้แบบ ETC การ์ดแล้วจ่ายแบบปกติทั่วไปแต่ทางนิสสันเลนคาร์เนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าคุณซื้อแบบ รายเหมาไปดิ3วัน4วัน5วันอะไรเงี้ยโอเคเขาก็มีนำเสนอว่ามีรายเหมา4วันนะคุณจ่ายไปเลยจะขึ้นกี่ครั้งก็ได้แบบ unlimit นะ 6,300 เยนตกเป็นเงินไทยประมาณ 1,500 กว่าบาทเอง ถูกมากๆ ผมแนะนำนะครับ ถ้ายังไงเวลาไปเช่ารถทุกครั้งลองถามเขาเลยว่าคุณมีแบบทางด่วน ETC อ่ะเหมาไหมนะ อย่างครั้งแรกที่เรามาเช่ารถขับที่โตเกียวอ่ะฝั่งโตเกียวอ่ะก็ไม่มีการเสนอโปรโมชั่นนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีรถแล้วนะครับ กลับมาเดินแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งแต่ นี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะ ต้อง เดินใช้ขนส่งสาธารณะของ ซัปโปโรของฮอกไกโดทั้งหมดแล้วนะครับล้วนๆจากจุดจอดรถนะครับ เรา search หาวันนี้เราจะไปเที่ยว
โอตารุอุอุอุ
<laughs> ไปโอตารุกันนะครับทุกคนครับ โอเคเราจะใช้ JR ไปนะครับ ไปดูกันว่าโอตารุของปี 2024 มาอัปเดตกันครับ